สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปใช้สิทธิ์ทันตกรรมของประกันสังคมแล้วหรือยังคะ ทำฟันได้ปีละไม่เกิน เก้าร้อย บาท โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง สามารถขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน ถอนหรือว่าผ่าฟันคุดได้ด้วยนะคะ โดยสิทธิประกันสังคมในการทำฟัน คือสิทธิที่ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า จะสามารถใช้สิทธิทางทันตกรรม สำหรับบริการการขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน ถอนหรือว่าผ่าฟันคุดได้ฟรี โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ภายในวงเงิน เก้าร้อย บาทต่อปีค่ะ อีกทั้งยังให้สิทธิผู้ประกันตนในการเบิกค่าทำฟันปลอม ภายในเวลา ห้า ปีอีกด้วยนะคะ สิทธิ์ในการขูดหินปูนของประกันสังคม การขูดหินปูนเป็นการขจัดคราบหินปูนที่เกาะอยู่บริเวณฟันและซอกฟันให้หลุดออก เพื่อสุขภาพฟันและช่องปากที่แข็งแรง ช่วยป้องกันโรคเหงือกและฟันที่อาจเกิดขึ้นได้จากการสะสมของคราบหินปูนในปริมาณมากๆ โดยปกติแล้วทันตแพทย์จะแนะนำให้ขูดหินปูนทุกๆ หก เดือนนะคะ สิทธิ์ในการอุดฟันของประกันสังคม การอุดฟันได้แก่การบูรณะหรือซ่อมแซมเนื้อฟันที่มีรอยผุโดยทันตแพทย์ เพื่อให้ฟันกลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ วัสดุที่ใช้ในการอุดฟันจะมีอยู่สองประเภทหลักๆ ได้แก่ วัสดุอุดฟันสีเหมือนฟัน และวัสดุอุดฟันสีเงินอมัลกัมค่ะ สิทธิ์ถอนฟันประกันสังคม การถอนฟันเป็นทันตกรรมทั่วไป สำหรับกรณีที่ฟันผุมากๆ เช่น ฟันที่ผุจนทะลุถึงโพรงประสาทรากฟัน หรือมีฟันที่ผุมากจนเหลือแต่ตอ และมีอาการปวดฟันร่วมด้วย เพื่อนๆสามารถไปใช้สิทธิ์ถอนฟันของประกันสังคมได้เลยนะคะ สิทธิ์ถอนฟันคุดหรือว่าผ่าฟันคุดของประกันสังคม เพื่อนๆก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ สำหรับฟันคุดเป็นการรักษาทางทันตกรรม เพื่อเอาฟันกรามซี่ที่สาม ซึ่งเป็นซี่สุดท้ายในขากรรไกรที่ไม่สามารถโผล่ขึ้นมาได้เอง โดยฟันซี่ดังกล่าวอาจจะฝังตัวอยู่ในกระดูกขากรรไกรหรือว่าในเหงือกของเพื่อนๆได้ค่ะ บางครั้งอาจจะส่งผลให้เพื่อนๆเนี่ยปวดฟันหรือว่าบวมได้นะคะ ถ้าเกิดอาการเหล่านี้เพื่อนๆก็ต้องกำจัดฟันซี่นั้นออกค่ะ สามารถไปใช้สิทธิ์กับคุณหมอให้ผ่าฟันคุดหรือว่าถอนฟันคุดให้เราได้เลยนะคะ และสิทธิ์การทำฟันปลอมของประกันสังคมก็ย่อมทำได้ค่ะ นอกเหนือจากสิทธิ์ทำฟันที่เป็นการขูดหินปูน การอุดฟัน การถอนฟัน หรือว่าผ่าฟันคุดแล้วนะคะ ประกันสังคมเนี่ยยังใจดีให้สิทธิผู้ประกันตนในการเบิกค่ารักษาฟันปลอมภายใน ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันปลอมได้อีกด้วยค่ะ โดยแบ่งออกเป็น สอง กรณีนะคะ โดยแบบที่ หนึ่ง ฟันปลอมชนิดถอดได้บางส่วน ฟันปลอมจำนวน หนึ่งถึงห้า ซี่ เบิกได้เท่ากับที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ฟันปลอมจำนวน ห้า ซี่ เบิกได้เท่ากับที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ และแบบที่สอง ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปาก ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากบนหรือล่าง เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน สองพันสี่ร้อย บาท ในระยะเวลา ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันปลอมค่ะ และฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากแบบบนและล่าง เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน สี่พันสี่ร้อย บาท ในระยะเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันปลอมค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปใช้สิทธิประกันสังคมในส่วนของทันตกรรมกันนะคะ เก้าร้อย บาทต่อปีไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ว่าตอนที่เพื่อนๆเนี่ยไปรับบริการอาจจะต้องสอบถามกับทางคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลให้แน่ชัดก่อนนะคะ ว่าเข้าร่วมกับสิทธิประกันสังคม เก้าร้อย บาทต่อปีแล้วหรือไม่ และสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับประกันสังคม สามารถแอดไลน์แอดได้ที่ at S S O T H A I หรือว่าติดต่อสอบถามผ่านทางโทรศัพท์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก ทั้งนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ Thailand Dental Clinic ด้วยนะคะ และ WellExp จะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย